Venom hits fast,
ว้าว
then you lay
เฮ้ยนี่มันตึงจริงมันสมควรที่ไปถึงสองล้าน sub แบบด้วยความเร็วอะ
my head and now she gone
ถ้าพวกเองเล่นในโทรศัพท์แล้วตึงแบบนี้นะเองบอกพี่น้องเดี๋ยวพี่ดันเองเองมาเป็นมือขวาพี่เฮ้ยเฮ้ยมันยิงยังไงของมันวะเฮ้ยสองร้อยเจ็ดสิบสองไม่ล้ม
Taking it all back, 'cause I never gave a fuck, just enough to make it.
อะไรวะเกินไปเปล่า พร้อมหล่อเท่หรือยัง ให้หล่อเฉยเปิดคลิปมานึกว่ามาขายมีดโกนไม่ใช่นะเขาไม่ได้เข้าไม่ใช่สปอนซงสปอนเซอร์ โอเคครับผมก็สวัสดีน้องๆหนูๆทุกคนที่เข้ามารับชมอยู่นะตอนนี้ปิ้วปิ้ว ก็ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องท่าน BIKII X ทู โอเคครับทุกคนพอดีว่ากำลังจะเปิดคลิปแล้วเห็นสะพงสภาพตัวเองแบบไม่เหล่ท่อหล่อเท่แบบที่เคยเป็นมาก็ขออนุญาตแบบโกนหนวดโกนเครามันกลางช่องไปเลยละกันมันจะมีใครทำแบบพี่หรือเปล่าต่อไปอ่ะไม่ใช่แค่โกนหนวดแล้วขี้อยู่ก็เปิดคลิปได้อ่ะทีเนี้ย <laughs> ก็พอดีว่าช่วงนี้ประเทศไทยมันค่อนข้างจะวุ่นวายมากมายก่ายกองเกินไปพี่ก็เลยจะพาน้องๆทุกคนเนี่ยไปเที่ยวต่างประเทศกันบ้างนะครับไปดูแบบกระต่ายจากนอกโลกเฮ้ยเกินไปหรือเปล่าทุกคนก็เคยอาจจะได้ยินกระต่ายหมายจันทร์ แต่ว่าวันนี้พี่ก็ไม่รู้ว่ากระต่ายตัวนี้มันมาจากโลกไหนมันโหดเหลือเกินแล้วพี่ก็เพิ่งแบบประมาณว่าไปเจอมามันมีน้องส่งมาให้ว่าแบบ reaction ไอ้นี่หน่อยมันตึงเกินมันเก่งเกินมันเล่นสวยเกินมันแบบประมาณตัวตึงแห่งเทพเจ้าบนโลกใบนี้เหมือนกันพี่ก็อยากจะรู้นักว่ามันจะซักกับแค่ไหนกันเชียวเฮ้ยน้องๆจะรู้จักหรือเปล่าพี่ก็ไม่แน่ใจแต่พี่จะพาน้องๆทุกคนไปเบิกเนตร ให้รู้จักมันเว้ยว่ามันคือใครน้องๆจะได้ประมาณว่าเอาสตรงสไตล์มันไปใช้จะได้ดังแบบมันจะได้โหดเท่หล่อเท่แบบมันเข้าใจอ่ะเปล่าโอเคนะครับทุกคนไม่พูดพร่ำทำเพลงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าว่ามันคือใคร Let's go
นี่พี่มีเว็บหาเงินเข้า wallet ง่ายๆมาแนะนำน้องๆทุกคนนะฮะนั่นก็คือเว็บสองสามสี่เกมนั่นเองครับผมวิธีการสมัครสมาชิกง่ายๆครับกดปุ่มสมัครสมาชิกได้เลยหลังจากนั้นให้ใส่ชื่อผู้ใช้งานที่เราต้องการครับและใส่รหัสผ่านที่เป็นรหัสผ่านที่จะเข้าสู่ระบบของเรานะครับและอีเมลที่ใส่ก็ต้องเป็นอีเมลจริงด้วยนะครับและส่วนของเบอร์โทรศัพท์ต้องเป็นเบอร์เดียวกันกับเบอร์ wallet ด้วยนะครับทุกคนสำคัญมากครับใส่เลขยืนยันตามที่เห็นอยู่ตรงนี้ให้ถูกต้องครับรู้จักเว็บนี้มาจากไหนให้เลือกเป็น YouTube ได้เลยและกดยืนยันการสมัครสมาชิกครับวิธีการเติมเงินนะให้เรากดไปที่รูปถุงเงินตรงนี้ที่เป็นคำว่าเติมเงินเลยนะฮะหลังจากนั้นมันจะแจ้งเตือนขึ้นมาว่าช่องทาง True Wallet นะฮะกรุณาใช้เบอร์ที่สมัครโอนเท่านั้นนะกดโอเคลงไปเลยครับแล้วเลือกหัวข้อ True Wallet นะฮะกดปุ่มเติมเงินข้างหลังตรงนี้แล้วเราจะเห็นเบอร์ที่ขึ้นแจ้งโชว์อยู่ตรงนี้นะครับผมให้เรากดโอนเงินไปที่เบอร์นี้ได้เลยหลังจากที่เราโอนเงินครับเราจะได้เลขอ้างอิงมานะครับให้เรานำเลขอ้างอิงอ่ะมาใส่ในช่องแรกได้เลยนะครับช่องแรกใส่เลขอ้างอิงเสร็จครับช่องที่สองให้เลือกเป็นถุงเงินนะครับช่องที่สามโปรโมชั่นยังไม่มีให้กดไม่รับโปรโมชั่นนะครับแล้วหลังจากนั้นกดปุ่มเติมเงินนะฮะ วิธีการเริ่มเกมนะครับก็จะเห็นปุ่มเริ่มเกมตัวบักใหญ่เลยนะอยู่ข้างล่างกดเข้ามาเลยครับวันนี้พี่จะแนะนำเป็นเกมปามีดนะครับผมกดเข้ามาเลยครับแล้วเราก็สามารถเลือกจำนวนการเดิมพันได้เลยนะวันนี้พี่จะเล่นเป็นห้าสิบบาทต่อเกมนะครับผม โอเคครับต่อไปจะเป็นวิธีการเล่นนะครับในเกมนะจะมีแอปเปิลสีเหลืองกับสีแดงนะครับผมซึ่งด่านหนึ่งเนี่ยจะมีมีดให้เราห้าเล่มนะครับถ้าเราปามีดโดนแอปเปิลสีแดงนะครับจะได้ สิบเปอร์เซ็นต์ ในหลอดข้างบนเห็นไหมครับส่วนสีเหลืองจะได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเปอร์เซ็นต์คือหลอดที่อยู่บนสุดของเกมเนี่ยนะครับผมถ้าครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เราจะได้เงินครับส่วนเราจะตายก็ต่อเมื่อเราปามีดชนกันเองนะครับถ้าปามีดไม่ชนกันนะเรายังสามารถเก็บเปอร์เซ็นต์ได้เรื่อยๆเลยนะครับผมนี่ผมซ้อมเล่นไปไม่กี่เกมเองนะครับผมยังเล่นได้ขนาดนี้เลยถ้าเราซ้อมเล่นกันดีๆแล้วปามีดเก่งๆเนี่ยผมบอกเลยนะว่าเราสามารถหาเงินเข้า wallet ได้เป็นกอบเป็นกำแน่นอนเลยครับวิธีการถอนเงินก็ง่ายๆครับข้างๆปุ่มเติมเงินจะมีปุ่มถอนเงินอยู่นะครับผมก็ให้กดไปที่ถอนเงินได้เลยครับตรงนี้พี่จะเลือกจำนวนการถอนเงินคือ หนึ่งพัน บาทนะครับเพราะว่าพี่เล่นได้ หนึ่งพัน บาทนะครับแล้วข้างล่างครับจะมีตัวเลือกให้เลือกนะว่าจะถอนเงินไปที่เบอร์ไหนครับซึ่งจะเป็นเบอร์เดียวกันกับตอนที่เราสมัครนะครับพอเรากดทำรายการครับรอสักครู่หนึ่งครับเงินก็จะถูกโอนเข้าไปที่เบอร์ wallet เราเลยครับก่อนเริ่มเกมนะพี่มีเงินอยู่ห้าบาทเท่านั้นครับหลังจากที่ถอนเงินเสร็จครับตอนนี้ก็มี หนึ่งพันห้า บาทแล้วนะครับทุกคนสำหรับใครที่อยากหาเงินเข้า wallet แบบง่ายๆนะครับเดี๋ยวพี่จะทิ้งลิงก์ไว้ให้ข้างล่างนะครับเว็บสองสามสี่เกมครับลองไปเล่นกันดูเกมสนุกเล่นง่ายครับแล้วก็หาเงินได้จริงครับผมเดี๋ยวเราไปดูคลิปกันต่อเลยครับผมไป
โอเคครับผมน้องๆหนูๆทุกคนปิ้วๆนะครับตอนนี้ก็อยู่ที่หน้าช่องไว้สี่สี่สี่นะครับทุกคนพี่เคยทำ reaction ไว้ เอฟ เอฟ ไปแต่ว่าอ่ามันก็นานมาแล้วตอนนี้ขอเป็นแบบไว้สี่สี่สี่ไอเนี่ยมันเป็นแบบกระต่ายหมายจันทร์กระต่ายจากดาวอังคารกระต่ายจากดาวพุธดาวศุกร์ดาวพลูโตดาวอะไรก็ไม่รู้แหละรู้แต่มันเป็นกระต่ายที่แบบตึงเกินชุดประจำตัวของเขาเลยก็คือชุดกระต่ายนะครับน้องๆแล้วไอเนี่ยมันเคยสร้างชื่อเสียงแต่ก่อนเขาไม่ดังเลยนะแต่ก่อนเขาแบบหลักแสน sub เท่าๆพี่เลยเพราะอะไรมันถึงดังรู้เปล่าเพราะคลิปนี้เลยหกเดือนก่อนคนดูหก เจ็ด แปดล้านเฮ้ยทำไมหรอทำไมมันถึงดังก็มันไปยิงกับไอ้โนบุโนบุคือใครตอนนี้ไอ้โนบุมันอยู่ทีมที่ชื่อว่าฟุกโซมันก็ได้เข้ารอบ Garena World Series ด้วยนะมันเข้าไปรออยู่แล้ว เอ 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 เราจะได้ไปเจอทีมมันด้วยแล้วทำไมมันถึงดังเหรอเฮ้ยก็ตอนที่ไอ้ไว้สี่สี่สี่ไปยิงไอ้โนบุอ่ะไอ้โนบุมันสิบล้าน subscriber เฮ้ยเกินไปเปล่าขึ้นช่องเลย นี่เฮ้อ ก็สิบล้าน sub ตอนนั้นตอนนี้สิบสองล้านเป็นยังไงเฮ้ยเป็น Youtuber ที่ได้เข้ารอบอันดับหนึ่งแห่งบราซิลตัวตึงบราซิลพี่ก็อยากจะพา เอ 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 ไปตบไอโนบุนี่จังเลยว่าตบแล้วดังเลยนะแล้วประเด็นเนี่ยไอ้ไว้สี่สี่สี่ไปยิงเขาคา stream อ่ะเจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสองไม่แน่ใจดังเลยเฮ้ยพวกเองไม่ต้องก่อดังแล้วอยากไปยิงคนดังแม่งเจ็ดศูนย์แล้วลงคลิปเลยยิงใครยิงกูตรงกูตู่อะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยทำได้เปล่าอืมไอ้นี่ยิงปุ๊บดังเลยนะเดี๋ยวเราไปดูคลิปกันเลยดีกว่าว่าฝีมือมันจะตึงเหมือนกับแบบฝีมือที่มันลงคลิปแบบว่าชนะโนบุเจ็ดศูนย์หรือเปล่านะครับไปโอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็อยู่กับคลิปของไอ้ไว้สี่สี่สี่แล้วมันใช้ชื่อคลิปว่า Bunny Jump Aimbot อืมน่าสนใจนะ Bunny Jump ก็คือกระโดดยิงแบบกระต่ายอะไรอย่างนี้หรือเปล่าขอดูหน่อยแล้วกันว่ามันจะตึงไหมนะครับไป มันบอกว่ามัน stream อยู่ใน Nimo เอ้ามันเล่นในโทรศัพท์เหรอ เฮ้ยหัวว่ะ เอ็ม พี สี่สิบ เฮ้ยสายกระโดดกระโดดไม่วิ่งเหรอนะไม่วิ่งเฮ้ยโดดงัดเฮ้ย mobile เหรอวะ เนี่ยทุกคนถ้าใครแบบอยากเป็นตัวตึงในแบบโทรศัพท์อ่ะพวกเองต้องเล่นแบบนี้แล้วก็ภาพเองต้องชัดด้วยนะอันนี้ถือว่าชัดในระดับหนึ่งนะครับมันสามารถทำได้ชัดมากกว่านี้นะอุ้ยแต่ว่าไอวอลสวยมากวะ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย กันไปอ้าว โทรศัพท์จริงเหรอน้อง ว้าว เฮ้ยนี่มันตึงจริงมันสมควรที่ไปถึงสองล้าน sub แบบด้วยความเร็วอะ ถ้าพวกเองเล่นในโทรศัพท์แล้วตึงแบบนี้นะเองบอกพี่น้องเดี๋ยวพี่ดันเองเองมาเป็นมือขวาพี่เฮ้ย เฮ้ยมันยิงยังไงของมันวะเฮ้ยสองร้อยเจ็ดสิบสองไม่ล้ม อะไรวะ มันยิงยังไงมันโดดยิงได้ด้วยเหรออี Desert Eagle เนี่ยเฮ้ย ร้อนเลยนึกว่าโปร เกินไปเปล่า เฮ้ยระยะจูบ What the fuck ไอ้เหี้ยแดงหมดเลยอ่ะ ไอ้นี่ไงโดดยิงโอ้โหเล่นโคตรผิวโคตรคล่อง ไอ้นี่ตึงจริงว่ะอยากเจอโอ้โหอยากเอาไอ้นี่มาประเทศไทยว่ะมาเจอกับแบบตัวตึงบ้านเราอ่ะดิววอกดิววี่หรือว่าแบบ อะไรใครดีอะที่เล่นในโทรศัพท์ที่ตึงๆอ่ะสองศูนย์ศูนย์สองหรือว่าจะเป็นแฟมวอสซี่หรืออะไรอย่างเงี้ยเฮ้ย แล้วเพลงโคตรดีเพลงโคตรดีน้องๆเพลงโคตรดีตัดโคตรดีน้อง ร้อนเลยเหงื่อแตกเลยเนี่ยดูดิ <coughs>
Oops, boss up, ain't nobody like me, so don't act like you like me.
เฮ้ยห้องใหญ่ไฮไลท์ห้องใหญ่ไฮไลท์แต่เล่น เอ็ม พี ได้เอ้ย แดงฉานระยะจูบไปต่อนี่ไงหนึ่งเม็ด นี่ไงเอามาอีกดีมาอีกดีมีใครอีกหรอ เฮ้ยมัน เฮ้ย มันผิวเกินไปเป้าวะ เชี่ยโทรศัพท์ ประเทศเรามีแบบนี้ปะเนี่ย ที่แบบไม่มีสะดงสะดุดเลยอ่ะ แล้วมึงกระโดด Desert Eagle ยิงตีหัวมันเป็นมันสูตรไหนเนี่ยเฮ้ย มาจากโลกไหนเนี่ย โอ้ไอกระต่ายตัวนี้มันเกินไปว่ะแต่มันเปลี่ยนชุดทำไมไม่ใช้ชุดกระต่ายล่ะน้อง โอ้โหไว้สี่สี่สี่ว่ะ ตึงจัด โอ้ดูดิหัวฟูเลยทุกคนดูหัวฟูเลยโอ้โห ตึงเกิน ตึงจนหัวฟูเลยนี่โดดยิงอีกแล้วพี่ไปลองเฮ้ยเนี่ยดูดิ โดดยัดหน้าแบบเฉยๆอ่ะทำไมหรอ โอ้โห เฮ้ย กูโคตรตึงนี่ไงมันทำงไงวะ หรือว่าโทรศัพท์มันทำโอ้ยโทรศัพท์มันทำง่ายเหรอวะ หนึ่งเม็ดนี่ไงสองเม็ด หนึ่งเม็ดสองเม็ด ทำยังไงวะ นี่ไงกระต่ายหัวกระต่ายมาแล้วหัวกระต่ายมาแล้วน้อง พวกเองต้องมีแบบมีอะไรที่เป็น signature ของตัวเองเข้าใจเปล่า เออ แบบไอเนี่ยมันก็ใช้กระต่ายจนแบบจนกระต่ายดังอ่ะใช่ป่ะพวกเองก็ต้องหาอะไรที่เป็นแบบชุดประจำตัวของเองแล้วแบบใช้ให้ชุดมันดังอ่ะเข้าใจไหม อืม เหมือนเหมือนแฟนคลับ Xpension ก็จะรู้ใช่ไหมว่า Xpension ชอบใส่ชุดไอหัวหัวขวานแดงๆอ่ะ หัวสปาร์ต้าเอออะไรแบบนั้นน่ะน้องๆต้องทำให้มันแบบ มีจุดเด่นของตัวเองเว้ยแล้วก็แบบอายุก็จะแบบ แต่ก่อนก็จะเป็นเสื้อแดงๆกระเป๋ากระต่ายดำสุดท้ายก็กลับมาดังตามแบบกระแส ทุกคนก็อยากหามาใช้ นี่อ่ะกระโดดยิง Desert นี่ชอบอ่ะเฮ้ยใครก็ได้หนึ่งคนทำประกวดดิเดี๋ยวพี่ลงคลิปนี้ไปพี่จะแบบประกวดช็อตเวอร์แบบไว้สี่สี่สี่โทรศัพท์ โอเคเปล่าพี่อยากดูโทรศัพท์ตึงๆเปี้ยเปี้ยแบบเนี้ยพี่จะลองเอานอกมาแบบวัดเลยว่าไอ้ไว้สี่สี่สี่มันจะตึงสู้พวกเองได้หรือเปล่าอะไรเงี้ย ดูเนี่ยกระโดดยิงแบบเนี้ยพี่อยากเห็นเยอะๆเลยกระโดดยิงทุกปืนอ่ะ แต่อันนี้มันตึงจริงนะพี่ว่าหายากนะประเทศไทยอ่ะแต่พี่เชื่อว่าเด็กไทยอ่ะ ก้าวไกลสู่ระดับโลกดูดิ ปกติเขา snipe ยิงกันไอ้นี่กระโดดยิงโดนเฉยนี่ไง หรือว่า Desert มันกระโดดยิงแบบนี้ได้สบายๆเลยวะ นั่นน่ะ แล้วดู ice wall มัน ice wall มันสวยมากด้วยนะ โอ้ โคตรโอ้ยโคตรเร็วโคตรโพแท้ เอามันน้องโอ้มันหัวมันเลยวะ พี่พยายามดูอยู่นะตอนนี้มันมีประเด็นดราม่าดราม่าเยอะประเทศบ้านเรามีแบบโปรแกรมสคริปต์ลบ damage เหลืองเอยอะไรเอยพี่กำลังดูว่าไอ้นี่มันมันใช้หรือเปล่าแต่ว่าดูทรงแล้วมันมันไม่น่าใช่ดูดิเนี่ย damage เหลืองก็ขึ้นนี่ไงตัวตัวล้วนๆไม่มีหัวผสมเลยมึง นี่นะแล้วมันแดงถ่าย ในจังหวะที่มันมี damage เหลืองมาให้แบบคอละหาว่าแบบ เฮ้ยมันไม่ได้ใช้นะแล้วแบบตัวต่อไปมันแดงเถือกเลยอ่ะ นั่นไงหนึ่งเม็ดแม่งเล่นสวยว่ะ ไอ้นี่มันตึงจริงว่ะเฮ้ย สมควรแล้วไอ้โนบุโนบุอะไรเนี่ยมันไม่ไหวอะไอ้โนบุนี่มันอาจจะเล่นกับทีมดีไงทุกคนใช่ป่ะแต่ไอ้นี่มันตึงเลย ไอ้นี่มันตึงแบบตึงด้วยฝีมือตัวเองหนึ่งหนึ่งอ่ะคือแบบสายไฮไลท์มาตาฟักโอ้โห เบ้มไปเด้เบ้มไปเด้เจอ เอส เค เอส หน่อยเป็นไงล่ะนี่ไง เอส เค เอส โดดยิงหัวทำไมหรอ โคตรชอบเลย ยิงไงวะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจบคลิปนี้จบคลิปนี้พี่เข้าเกมเลยพี่เข้าเกมโดดยิงเลยกูโดดยิงแม่งทั้งวันอ่ะเอามาดิ พี่ต้องทำได้ พี่จะหวังว่าน้องๆทุกคนก็จะต้องทำได้แต่คลิปนี้ไม่ใช่คลิปใหม่นะทุกคนมันเป็นคลิปเมื่อประมาณ เกือบเดือนแล้วนะแต่แบบเกือบเดือนก่อนมันตึงขนาดเนี้ยตอนนี้มันจะตึงขนาดไหนมันจะเอาคลิปแบบไหนมาให้เราดูวะ โคตรเวอร์เลย วะโธ่ นั่นน่ะ กระโดดยิงแบบยิงเหมือนเออแต่แม่งสวยซะงั้นแล้วไอ้ตอนแรกๆที่มันโดดยิงสี่หัวมันเวอร์ไป มันสูตรไหนวะดูดูดูมันเดินยึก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 เพื่ออะไรดูแล้วมันโดดยิงนั่นน่ะ โอ้งงว่ะนั่นน่ะได้อีกแล้ว คือมันง่ายแท้เดี๋ยวเดี๋ยวดูปุ่มมือมันดิดูปุ่มมือมันมันก็ลากเบาๆเองนะทุกคนมันลากวึบ เออน่าสงสัยน่าวิจัยไอ้นี่น่าวิจัยน่ามาจับวิเคราะห์ มึงโปหรือเปล่า นี่ไงหัวกระต่ายเหรอน้อง โอ้มันแดงฉานแดงเถือกมากเลยเฮ้ยหรือมันเล่นในคอมวะเฮ้ย ตอแหลกูละ มึงเล่นในคอมนี่หว่าไอสัตว์ กูก็นึกว่าเล่นในโทรศัพท์กูก็ตกใจแม่งเมาส์ขึ้นกลางจอขนาดนี้กูก็ไม่สังเกตเนาะด่าพี่เลยพวกเองด่าพี่เลย ปกติคนเล่นในโทรศัพท์มันจะแบบทำปุ่มปุ่มเขาเรียกว่าอะไรนะ ปุ่มให้มันมองเห็นใช่ไหมแต่ว่าในคอมมันจะทำปุ่มจางๆไงพี่ก็ลืมดูไปโอ้โหตื่นเต้นไปหน่อย ไม่กลัวโดนด่าครับถ้าให้กูโดดเออถ้าให้กูไปอัดคลิปใหม่ก็ยังไงอยู่มันจะแบบมันไม่ตื่นเต้นไงเนี่ยดูครั้งแรกมันตื่นเต้นนะ สรุปเออกูผิดเองแม่งเล่นในคอมไอวิน โอ้โหโคตรเวอร์เลยพี่มีกำลังใจแล้วพี่ทำได้แน่นอนพี่กระโดดยิงแบบนี้ได้แน่นอน มีความรู้สึกว่าถ้ามันทำได้เล่นในคอมแล้วมันทำได้พี่ก็ต้องทำได้ <coughs> เฮ้ยนี่ไงโดดโอ้โห โดดยิงสองเม็ดปังปังโอ้โหดูโคตรเวอร์เลย พี่อย่างชอบเลยพี่เพิ่งเคยเห็นมันทำคนแรกนะมีคนอื่นทำหรือเปล่าพี่ไม่รู้แต่พี่เพิ่งเคยเห็นมันทำคนแรกเพราะฉะนั้นมันแบบเหมือนเป็นผู้บุกเบิก ทุยบุกเบิกนี่ไงใส่ชุดเหรอใส่ชุดเหรออีหนู โหตึงเปี้ยเลย ช็อตแรกอะอย่างสวยไปดูดิ พี่โคตรชอบเลยพี่เห็นพี่อึ้งโดดหนึ่งโดดสองโดดสามอีกไงอีกหนึ่ง แต่มันเล่นโทรเอ้ยถ้ามันเล่นโทรศัพท์มันจะเวอร์กว่านี้แต่คอมไงพี่มีความมั่นใจแล้วว่าพี่ทำได้แน่นอนไอ้น้อง โอเคทุกคนขั้นตอนต่อไปเราก็ต้องเกาะดังก่อน เกาะดังรักกัน นี่เกาะดังรักกันจุ๊บจุ๊บเอากระต่ายมาใส่ด้วยเกาะดังรักกันคอมเมนต์ไปเลยถ้าใครมาจากคลิปพี่ก็มากดไลค์ให้ดูหน่อยรักกันเพราะว่าคลิปมันลงตั้งแต่สิบสี่มีนาแล้วนะผ่านมาแบบเกือบเดือนนึงแล้วอ่ะพี่ก็อยากจะรู้ว่า เอฟ ซี พี่มาโถมคอมเมนต์แบบกดไลค์พี่เนี่ยมันเยอะหรือเปล่าโอเคเปล่าก็โอเคครับผมน้องๆหนูๆทุกคนที่รับชมอยู่ตอนนี้ก็นี่คือช่องไว้สี่สี่สี่ วาย ที สองล้านสามแสนสี่หมื่น sub นะครับก็อย่าลืมมากดไลค์ subscribe กดติดตามกดกระดิ่งกดแก่งแก้วให้เขาด้วยทุยถ้าสักวันหนึ่งจะตัดลิ้นโชว์แล้วเนี่ยเออโอเคนะทุกคนก็ขออภัยด้วยนะครับที่ตอนแรกคิดว่าเขาเล่นในโทรศัพท์จริงๆมันเล่นในคอมโอเคนะก็ไม่รู้แหละเดี๋ยวคลิปต่อไปอยากให้พี่ไปดูใครคอมเมนต์บอกพี่หน่อยใครที่น้องๆคิดว่าพี่ไม่รู้จักแล้วมันตึงเวอร์อะพวกฝรั่งพวกเมืองนอกอะไรเงี้ยคอมเมนต์บอกพี่หน่อยแล้วพี่จะไปดูมันโอเคเปล่าโอเคนะโอเคนะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ไปก่อนแล้วสวัสดีครับอืม